สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว add-on ที่มีชื่อว่า แต่ผมผมจะไม่ได้ เดี๋ยวผมขอมันจะเป็น mod add-on เกี่ยวกับไม้กระทานะครับไม้กระทาไม้กระทาแอดอืมชื่อมัน ไม่ใช่นี่ชื่อว่า Super Super Wand Wand ถ้าอ่านผิดก็ ขออภัย ด้วยนะครับ ผม อ่านไม่ค่อยออก ผมอ่านไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษก่อน ก่อนไปรับชมคลิป ก็ขอ คนละ หนึ่งไลค์ให้ด้วยนะครับ ทุกคน ถ้าไปดูกันแล้ว ถ้าเอ้ไม่ใช่ ถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันเลย ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ mod ที่ผมจะมารีวิวก็คือไอ้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นั่นแหละ ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วย คาถาแรกก็คือกระทา แห่งสายฟ้านะครับกระทาสายฟ้าการค้ามันก็ ต้องหา <coughs> นี่ครับ ทองหนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนสี่เม็ดวางแบบนี้นะครับ ผมสอนครับ แล้วก็ไอ้แท่งเบสหาจาก แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็เอา แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็หาสมุดเล่มหนึ่งมาวางนะครับ แล้วก็จะได้อันนี้ เอ้ยผมลืมอย่างหนึ่ง ผมลืม ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ น้องผมพูด แล้วก็วางเอาเอาไม้ไม้ stick แล้วก็เอาสมุดมาวางครับ แล้วก็อันนี้แล้วก็จะคราฟเสร็จ ไปดู พลังโจมตีมันเลยนะครับ พลังโจมตี ก็คือ มันเป็นสายฟ้า อันนี้ ที่ผมระเบิดเล่น กระทาสายฟ้าก็คือ การจะใช้กดค้างนะครับ กดค้าง กดค้างให้มันแบบ ชาร์จก่อนแล้วก็เอา กดค้างชาร์จแล้วมันก็จะยิงปล่อยสายฟ้าออกมานะครับ แล้วก็มันจะมันจะติดสถานะเหมือนแบบ สายฟ้านั่นครับ เนี่ยกระทาต่อไป ก็กระทาไฟนะครับ อันนี้กระทาสายฟ้า อิเล็ก electric นะครับ electric electric wand electric อะไรเนี่ย electric ช่างมัน electric อะไรช่างก็ช่างมันช่างกดผิด การครับกระทา เว กระทาไฟก็ครับไม่ยาก ครับเหมือนเดิมเลย แต่แค่ต้องเปลี่ยนก่อน อย่างแรกก็คือ magma block นะครับ อันที่สองก็คือแมกมาไอไม่ใช่แมกมา ที่สองก็คือ ต่อไปก็คือ fireball นะครับ คุณต้องหา fireball มาสี่อันบล็อก magma block ก็สี่อันนะครับ แล้วก็เอามา craft แบบเดิมเลย แต่แค่เปลี่ยน เปลี่ยนของครับ แต่ไอ ไอเนี้ยคุณ ท่านผู้ชม อย่าเอาไประเบิดใกล้ๆบ้าน อย่าเอาไปใช้ใกล้ๆบ้าน รู้ไหม มันจะเป็นยังไง คุณ ผู้ชมดูนะครับ หนึ่ง สอง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย มันจะระเบิดบึ้มบึ้มบึ้มเลย วงโคตรอย่างกว้างเลย ทุกคน ปั๊ม ผมบอกแค่นี้แหละ อย่าเอาไปไปใช้เล่นแบบโหมดอะไรที่ต้องมันมันเอา โหมดอมตะแล้วระเบิดเยอะๆ มันจะกระตุกโคตรๆเลยคุณผู้ชม แบบ เนี่ยโอ้โห อู้ใหญ่มากเลย โอ้ my god god เจอ เหล็กเหล็กด้วย อันต่อไปก็ กระทาน้ำแข็ง น้ำแข็งใส ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อันนี้ก็ต้อง ผมบอกแค่นี้ กระทาน้ำแข็ง ผมไม่รู้มันคามันจะคาหายังไง ใคร รู้ว่าบล็อกไอซ์ธรรมดาน้ำแข็งแบบ ธรรมดาที่หา หาแบบ น้ำแข็งอ่อนๆอ่ะ นั่นแหละ ขุดได้ไหม ใช้ pickaxe อะไรเนี่ยช่างมัน ครับเราได้ไหม โอ้ ผมลืม เราได้ก็คือต้องใช้ บล็อก ใช้บล็อก ใช้บล็อกนี่ก็ไอไอธรรมดา แล้วก็ snow บล็อก snow สี่ไอสี่ นะครับ แล้วก็ craft เหมือนอันนี้เลย แล้วก็เอาสมุดวางตรงกลาง แบบนี้นะครับ แล้วคุณก็จะได้กระทะไอซ์มา ว้าว I love I love my กระทะว้าว นี่ครับ อู้กระทะไอซ์ข้อดีก็คือไม่มีเสียงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ข้อดีก็คือเนี่ยเวลา วันนี้นี่เราเจออะไรแต่เรื่องร้ายๆ อยากฆ่าแม่นะอยากฆ่ามหาสมุทรจริงๆ โอ้แม่งเอ้ยอยากไปมหาสมุทรวิวคู ปิลีวีวี อี แง่เลยว้าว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  วันดี ดีนี่นะ อุ้ยแยกร่างซอมบี้แยกร่างคุณผู้ชม ข้อดีของคาถานี้ก็คือ มันทำให้เพื่อน มันเป็นน้ำแข็งนะอีกข้อดีก็คือมันมันเหมือนติดเหมือนติดหนาวอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยนะ ดูซอมบี้โคตรโหดอ่ะอืม อืมติดหนาวด้วยแล้วก็ตายในที่สุด แล้วอีกคาถาหนึ่งก็คือไอ้คาถา คาถาสีม่วงอ่ะ นี่คาถานี้ชื่อว่า ชื่อว่าเฟรม เวนเฟรมเวน เฟรม เฟรมเวท เฟรมเวท ผม ไม่ใช่เฟรมแมทผมอ่านผิดในตอนแรกอะ เออ ถ้า งั้นก็ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยเดี๋ยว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  อีกกระทะหนึ่งก็ต้อง ใช้บล็อก ใช้ ไอ ไอเรียกว่าอะไรวะ พิษมังกรนะครับ ตักพิษมังกรมาแล้วก็มาวางตรงนี้ ครับเนี่ยตรงแบบนี้แล้วก็เอาบล็อก คอสบล็อกคอสคอส ไม่รู้ คอสอะไรนี่แหละคุณผู้ชม แล้วก็วางแบบนี้วางแบบนี้วางแบบนี้วางให้เหมือนทุกตัวแล้วมันก็จะได้สมุดสีม่วงมานะครับแล้วก็ทำแบบนี้ กระทานี้ผมบอกเลยมัน ไม่ต้องคราฟก็ได้แต่ถ้าใครแบบอยากได้กระทาทุกกระทาก็ค่ะ กระทานี้ผมบอกเลยโคตรกระจอก กากชิบ เจ๋งเลยแต่ damage แรง เนี่ยคุณผู้ชมดู เนี่ยไอ้ damage มันแรงจริงนะครับ ฟิว damage มันแรงนี้แต่มันไม่ติดสถานะอะไรเลยอะ ทุกคนทุกคน คุณผู้ชมเนี่ยอืม อืมกระทาอะไรก็ไม่รู้ อืม งั้นก็ ไม่ใช่ ก็ ถ้างั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนจบคลิปก็ เล่นไม้กระทานี้อ่า ฟิว โอ้โอ้โอ้ no no บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไม่ใช่ไม่ใช่บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย I love you. ว้าว I love you. นี่นะ